สวัสดีค่ะ แฟนๆ เรื่องผีที่น่ารักทุกคน วันนี้ ADMIN AVA มีเรื่องหลอนๆ จากทางเหนือมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้ได้มาจากพี่สมหญิงที่รู้จักกัน เธอเจอมากับตัวเลยค่ะ น่ากลัวมากๆเลยค่ะ คำเตือนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงจากความเชื่อและประสบการณ์ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เรื่องมันเริ่มจากทางหลวงหมายเลขคสี่ร้อยสิบสาม เส้นทางที่เชื่อมระหว่างตัวเมืองเชียงรายกับอำเภอเล็กๆ บนดอยสูง พี่สมหญิงบอกว่ากลางวันก็ว่าน่ากลัวแล้วนะคะ เพราะเป็นถนนแคบๆ โค้งเยอะ แถมป่ายังทึบๆ แต่กลางคืนนี่สิคะ อย่าให้พูดเลยค่ะ ใครๆ ก็ไม่อยากขับผ่านถ้าไม่จำเป็น เมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน ช่วงปิดเทอมเดือนมีนาคม น้องสายฝน นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านที่เวียงป่าเป้า ด้วยความที่อยากประหยัดค่าเดินทาง น้องสายฝนเลยเลือกใช้เส้นทางคสี่ร้อยสิบสาม พี่สมหญิงเล่าว่า ตอนออกจากเมืองก็บ่ายมากแล้วค่ะ ฟ้าเริ่มมืดพอฝนตั้งเค้ากว่าน้องสายฝนจะถึงทางขึ้นเขาก็เกือบหกโมงเย็นแล้ว ระหว่างทางหมอกลงจัดมาก มองเห็นได้ไม่เกินสิบเมตร น้องสายฝนเริ่มรู้สึกแปลกๆ ใจว่าทำไมถนนถึงเงียบผิดปกติ ปกติช่วงเวลานี้ก็ต้องมีรถสวนบ้าง แต่วันนั้นไม่มีเลยค่ะ จนกระทั่งถึงโค้งผีสิง ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านเชื่อว่าผีดุมากที่สุด น้องสายฝนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง สวมชุดนักเรียนมัธยมปลายเปียกฝนทั้งตัว โบกรถขอความช่วยเหลือค่ะ น้องสายฝนลังเล แต่ด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยกันเลยจอดรถถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่าคะ พี่สมหญิงเลียนเสียงน้องสายฝน หญิงสาวคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ และสิ่งที่น้องสายฝนเห็นคือใบหน้าซีกหนึ่งที่แหว่งหายไป เหลือเพียงเบ้าตาโบโบกับรอยยิ้มที่กว้างผิดธรรมชาติ ก่อนที่น้องสายฝนจะทันหนี มือเย็นเฉียบก็คว้าคอเสื้อเธอไว้แน่น ด้วยความตกใจและกลัวสุดขีด น้องสายฝนสลบไป พอรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วค่ะ มีคนผ่านมาเจอและช่วยไว้ พี่สมหญิงบอกว่าเรื่องของน้องสายฝนทำให้ชื่อเสียงของถนนเส้นนี้โด่งดังไปทั่วเลยค่ะ นอกจากนี้พี่สมชาย อาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ ยังเล่าให้พี่สมหญิงฟังว่า เส้นทางนี้มีอุบัติเหตุเฉลี่ยเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง ทั้งที่เป็นถนนสายรองและไม่ค่อยมีรถ พี่สมชายเคยเจอศพในสภาพผิดปกติ เช่น หัวหมุนไปผิดทิศ กระดูกบิดเบี้ยวเกินอุบัติเหตุ หรือแม้แต่ศพที่มีรอยนิ้วมือถูกลากออกจากรถ แต่เรื่องที่พี่สมชายไม่เคยลืมคือเมื่อสองปีก่อน มีรถยนต์ของครอบครัวหนึ่งพ่อแม่และลูกสาว ขับรถมาเที่ยวเชียงราย แล้วเกิดอุบัติเหตุรถตกเหวลึก สามสิบ เมตร กู้ภัยใช้เวลาค้นหาตลอดทั้งวันจนค่ำถึงจะเจอซากรถ สิ่งที่น่าขนลุกคือในรถไม่มีใครอยู่เลย แต่ในกล้องหน้ารถซึ่งยังพอใช้งานได้ มีคลิปสุดท้ายเป็นภาพเด็กหญิงนั่งเบาะหลัง ชี้ไปยังข้างทางแล้วพูดว่า แม่ หนูเห็นพี่คนนั้นเรียกให้หนูลงไปเล่นด้วย จากนั้นภาพก็ตัด ร่างของครอบครัวนั้นถูกพบอีกทีในลำห้วยห่างจากรถกว่า ห้าร้อย เมตร โดยไม่มีร่องรอยการเดิน ไม่มีรอยเลือด และไม่มีคำอธิบายว่าพวกเขาไปถึงตรงนั้นได้อย่างไร เรื่องสุดท้ายพี่มานะ คนขับรถบรรทุก เล่าว่าเคยได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเขาทั้งที่ไม่เคยมีใครรู้จักเขาในละแวกนั้น เสียงนั้นดังมาจากโค้งที่สี่ ซึ่งคนพื้นที่เรียกว่าโค้งแม่ไม้ พี่มานะเล่าว่าเสียงนั้นดังมาเรื่อยๆจากหลังรถพี่มานะ พี่มานะ หนูอยู่ข้างหลังเอง แม้จะไม่มีใครนั่งอยู่ พี่มานะตัดสินใจมองกระจกหลัง ภาพสะท้อนในกระจกคือผู้หญิงที่ไม่มีตา มีแต่หลุมเลือดไหลทะลัก มองตรงมาที่เขา นับแต่นั้นมาพี่มานะไม่เคยขับผ่านเส้นทางนี้อีกเลย ชาวบ้านรุ่นเก่าเล่าว่าพื้นที่เส้นทาง คอสี่ร้อยสิบสาม เคยเป็นดงผีเฮี้ยนตั้งแต่สมัยสงคราม เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีการสังหารหมู่กลางป่า เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นกลุ่มโจร มีทั้งผู้หญิง เด็กและคนแก่ ที่ถูกสังหารและฝังรวมกันในหลุมศพใหญ่ใต้เส้นทาง ว่ากันว่าวิญญาณยังไม่ไปไหน และยังคงวนเวียนอยู่กับถนนเส้นนี้ เมื่อมีคนเดินทางผ่านโดยไม่เคารพ หรือพูดจาลบหลู่ก็จะถูกหลอก หรือไม่ก็ประสบอุบัติเหตุ มีไม่กี่คนที่เคยเจอแล้วรอด พวกเขาทุกคนพูดตรงกันว่า ห้ามหยุดรถกลางทาง ห้ามพูดชื่อคน ห้ามหันกลับถ้าได้ยินเสียงเรียก และถ้าอยากปลอดภัยให้พกตะกรุด หรือข้าวเหนียวใส่ถุงไว้ใต้เบาะ เพราะเชื่อกันว่าของจากบ้านเกิดจะช่วยกันผีในป่าได้ค่ะ จนถึงวันนี้ทางหลวงคอสี่ร้อยสิบสาม ยังเป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางอยู่จริง และผู้คนยังคงพบเจอเหตุการณ์แปลกๆอยู่เสมอ หากคุณกำลังจะผ่านเส้นทางนั้น โปรดเตรียมใจให้พร้อม เพราะบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของถนนสายนี้ อาจไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่อาจเป็นสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องเล่าในวันนี้ น่ากลัวใช่ไหมล่ะคะ ถ้าชอบเรื่องผีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของแอดเพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาหาเรื่องหลอนๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ บายบายค่ะ